สองเกม สองเกมสองเกม สองเกม ไป
ไปไปนี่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 
ไปกินไปกินมาเนี่ย
กิน
เอา
กินนะ
เอา
จับกินนี่ไง
หน่อยกินแล้วนี่
ไปนี่เขาฮอตนะ
นี่
เข้าฮอต
มันจะเข้าฮอตแล้วเอา
เข้าฮอต
มันจะเข้าฮอตแล้วมันจะเข้าฮอตแล้วไป
นี่
โอ้ เห็ดเป็นซะ ยอมมาเลยให้มันกิน3กิน4นี่
กิน
นี่
กิน
กิน
กินนี่
ได้ฮอตเสือได้กู
มาเข้ามา
นี่
จับกินนี่นะ
ไปใส่ เอา
จับกิน
กิน
หนึ่งนี่
เอาโอ้ยลืมลบหาเลย
กิน
เกม เกมไวเหรอวะ
สี่สี่
4แล้ว
อะไร
โอ้ย
ศูนย์อะไร หาอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยมันปวดบ่วะ
เอาหาเนี่ย
โอ้ยมันปวดบ่ ไป
ไปไปไป จับกิน ไปไปเฮา ไปเฮา
บ่ได้ได้ป่ะเนี่ย
กินเนี่ย
เอาชนะได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยว
เอาชนะ
ขึ้นทางไหนบ้าง ทางนี้ก่อน
เอาชนะเอาชนะ หมากชนะ
นี่ กิน
กิน
ตึมตึมตึม
กักไปเวิร์ดอะไร เอาหมากชนะได้มา เล่นหมากชนะ กองหลังยังเพียบเลยโอ้โห <laughs> ยาว
อันนี้ก็
เสียมันได้สักเลย มา เก็บเอาได้ นี่ <laughs> อันนี้สุดท้ายก็ได้มาหมากเดียวล่ะ ดินมาอุดไว้เพราะว่า จบเลยมันนะ อุดอุดอุดไป
มามา
นี่ ดินมาอุด จบเลย
ไปมา
มานี่ได้ป่ะเนี่ย มานี่ได้ป่ะเนี่ย แหวนเป็นห่วงคนอื่น ยา
มานี่
ฟรีเว้ย เขากินหล่นเป็นยังวะ
กินกับสองสองนะเขากิน
เอ้า
อุดไว้
เขากินเลย
อุดไว้ ปล่อยให้กิน ปล่อยให้กินแล้วนะ
เอ้า งาน <laughs> งานเข่าเลยปล่อยให้กินเลย ไปใช้บัตรเนี่ย
ไปมาดู
ได้แต่หมากเดียวได้ฮะ
มีอยู่มากไป
นี่
ผมมีตัวไปได้เจ้านะ
เอาลองเบิ้ง
เอามานี่เนี่ย แทงสองสอง ได้
ลองเบิ้งแหละ
แทงสองสองแล้วมานี่กัน เป็นยัง
มันจะได้เปรียบมันจะได้เปรียบผู้ได้กะ
อ้าว
แบบนั้น แบบสั้นมันจะได้เปรียบ
เอาเบิ้งไปไว้ได้
เอาแบบใดวะ
ไป
เอาแบบใดดีวะ แบบนั้นมันมีหมากแก้ เอาแบบนี้บ่วะ
ไปเลยนะ
แทงสองสอง เอาฮอตสองเนาะเอา มันคือมันจะแทงทางนี้ เอา
สองนะ
ฮอตสองเว้ย
เอามาสองก็ได้เข้าสองนะ
กิน มันจะโอ้บ่ได้ มันจะกินบ่ได้ อยู่ตาใด
ไป
นี่
ไปที่นั่น
ต่อตานี่
มานี่แล้วเอาไป
ตายเลย มาได้
ไปนี่แล้วอยู่ยังมัน ไป
เอา
ไปเนี่ย
จ้า
โอ้ยบ่ แม่นบ่วะ หมากเลยวะ บ่มีนะโอ้ยบ่ไปทั่วแล้ว
กะ
นี่
กิน
เข้ากินปุ๊บมันก็ลบก่อนแล้ว
ลบก็ได้ได้หมากนี่
ได้
ได้เลย
เสมอแล้วเขาฮอตได้นะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ใส่กูอยู่ตาไหนอยู่ตานี่เนาะกิน
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดแบบนั้น เข้าฮอตนะ
อีหยังของมึงกันเนี่ย
จบจบจบเสมอ
บ่มีมือได้รอบนี่
มีมือยังไงนะ เข้าฮอตตัวเข้าฮอตก็จบละ
นี่
ฮอตสองตัวฮอตสอง
มันจะเข้าแน่ใด
เนี่ยนี่เอา
เอาลองเบิ้งบัตรนี่เด้อเนี่ย
อะไร
กูกิน โอ
กินกินก็เส้มอละ
ย เอา
กินนะ
เอา
กินนะ
กินซะ พอ แพ้ลวดวันนี้ ไป